สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่สะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ
เพื่อนๆนักเพื่อนครับ
Siam Channel นั้นจะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นรุ่นเก่านั่นเองครับซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะนะครับแต่ว่าจุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนอย่างไรอยากรบกวนเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายจาก Siam Channel ด้วยนะครับแล้วท่านจะขายได้นะครับเรารับซื้อตั้งแต่ราคา300ไปจนถึง 1,000 บาทครับเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรขอเชิญเพื่อนๆนั้นไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ นี่คือเหรียญ1บาทนะครับที่เราจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆกันนะครับในส่วนของเหรียญ1บาทรุ่นเก่าขออนุญาตหยิบเหรียญนิดนึงนะครับเพื่อทำการบรรยายให้เพื่อนๆนั้นเข้าใจกันครับเหรียญรุ่นนี้นะครับแน่นอนครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 มีพระนามของพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับขอบเฟืองนะฮะมีนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับมีขอบเฟืองนะฮะที่ดูสวยงามนะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับตอนนี้ก็นะฮะยังพอพบเจอกันอยู่นะครับด้านหลังนั้นเป็นแบบนี้ครับคือหลังวัดพระแก้วนั่นเองครับมีคำว่าประเทศไทยมีพศบอกคือพศ 2525 ด้านล่างบอกราคาคือ1บาทนั่นเองครับล่างลงมานิดหนึ่งคือนกวายุพักครับเหรียญรุ่นนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้มีการผลิตออกมาจำนวนมากนะครับแล้วก็หลายคนก็ยังค้นหากันอยู่นะครับในเรื่องของ2พระเศียรนะฮะที่มีราคาแพงแต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงพระเศียรใหญ่กันนะครับในส่วนของพระเศียรเล็กนะครับเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับใครที่มีพระเศียรเล็กแบบนี้ก็ยินดีรับซื้ออยู่นะครับให้ราคาสูงถึง 3,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้มีอยู่2ลักษณะนะครับคือพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับเขาดูกันตรงไหนครับพระเศียรใหญ่นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับเขาดูกันที่ดอเด็กและก็พระบรมรูปของพระองค์ท่านนะฮะจะมีขนาดที่เล็กและเรียวกว่านะครับแบบนี้ยังไม่มีราคารับซื้อจาก Siam Channel นะครับแต่แบบนี้ยินดีประเมินราคาให้สูงถึงนะครับ 3,000 บาทแต่วันนี้นะครับที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับที่เราจะมาดูจุดสำคัญและก็จุดที่ทำให้มีราคาและก็พร้อมกับข้อมูลดีๆจากทางช่อง Siam Channel นะครับที่จะมาบอกกับเพื่อนๆ FC ของเราและก็เพื่อนๆนักสะสมทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับเราต้องแนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่านะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับก็เกิดความสับสนนะครับว่านะฮะเหรียญนี้ใช่พระเศียรเล็กหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่านะครับมีความต่างกันนั่นเองนะครับจึงทำให้เพื่อนๆนั้นเข้าใจว่าเป็นพระเศียรเล็กนะครับแต่พระเศียรเล็กผมโชว์เมื่อสักครู่นี้นะครับแต่2เหรียญนี้ยืนยันว่าเป็นพระเศียรใหญ่แต่เป็นปีผลิตที่แตกต่างกันครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับหลายคนนะฮะที่ส่งเข้ามานะครับขออนุญาตนะครับอธิบายโดยใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับขออนุญาตนะครับ ใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะฮะต้องกราบขออภัยครูบาอาจารย์ด้วยนะครับคือนะครับในส่วนของนะฮะที่มีรูปลักษณ์แบบนี้นะครับเพื่อนๆเลยเข้าใจว่าเป็นพระเศียรเล็กนะครับนี่ครับ คือเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับคือคางของเหรียญนี้นะฮะ จะเป็น เรียกว่าเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมฮะเป็นบุบๆเข้าไปนิดนึงอย่างเงี้ยฮะแล้วตรงนี้จะเป็นแบบนะครับตัวโตนะฮะอิ่มๆหน้าเอิบๆอย่างนี้นะฮะจึงทำให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเหรียญนี้นั้นคือพระเศียรเล็กไม่ใช่นะครับเป็นพระเศียรใหญ่เหมือนกันที่เรียกกันในกลุ่มนักสะสมแต่ว่า2เหรียญนี้คือผลิตออกมานะครับคนละปีกันนั่นเองครับแต่พศเดียวกันแต่ขบวนการผลิตนั้นนะครับคนละปีกันเขาดูกันตรงไหนอย่างไรครับในส่วนของปีนะครับวันนี้ผมจะให้ข้อมูลเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็จะประกาศนะครับรับซื้อนะครับ1ใน3เหรียญนี้นะครับถึง 1,000 บาทหากเพื่อนๆหาเจอนะครับเรามาดูข้อมูลกันก่อนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อเติมความรู้นะครับเขาดูกันตรงไหนครับในเรื่องของปีผลิตครับเพื่อนๆมาดูเหรียญแรกกันนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับเหรียญแรกกันนะครับเขาดูกันตรงไหนครับที่รู้ว่านะครับเป็นปีที่ผลิตครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับที่เรียกกันว่านกวายุพักนี่ครับหากเพื่อนๆส่องนะฮะถ้ามีกล้องส่องนะครับส่องเข้าไป เห็นไหมครับโค้ดจะมีโค้ดบอกเห็นไหมครับจะมีเลข25นี่คือนะครับปีที่ผลิตนั้นคือปี 2525 ครับเห็นไหมครับจะมีตัวเลขอยู่ในนกวายุพักนั่นเองปี 2525 นั้นนะครับขบวนการผลิตนะฮะไม่เยอะนะครับเพื่อนๆในปีนี้นะครับมีทั้งหมดนั้นอยู่ที่ 4,150,000 เหรียญนะฮะตามข้อมูลที่เราได้รับนะครับนะฮะปี 2525 นะครับซึ่งเป็นโค้ด 25 แบบนี้ก็ลองเก็บสะสมกันไว้นะครับเพราะว่าปี 2525 นั้นจะมีทั้งพระเศียรใหญ่และก็พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับส่วนข้อมูลรวมๆกันนั้นอยู่ที่ 4,150,000 แต่เหรียญนี้เราไม่ทราบว่าผลิตเท่าไหร่แต่รู้แต่ว่าหายากและมีราคาแพงครับมาดูเหรียญที่2นะครับเพื่อนๆครับเป็นโค้ดอะไรนะครับที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆรู้จักกันนะครับนี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเมื่อกี้25ใช่ไหมครับเหรียญนี้เป็นปีอะไรครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นปี 2527 ครับเห็นไหมครับโค้ดนั้นจะเป็น 27 ครับเห็นไหมครับผมวงกลมให้ดูอยู่โค้ด 27 นั้นผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับมีขบวนการผลิตนั้นไม่น้อยนะครับโค้ด 27 นั้นนะฮะ2527 นั้นนะครับผลิตสูงถึงนะครับ108,995,000 เหรียญครับตามข้อมูลที่เราได้รับครับแล้วเหรียญที่3ครับเป็นโค้ดอะไรนะครับเนี่ยฮะมันทำให้นะครับเพื่อนๆเกิดความสับสนนะครับเนื่องจากว่าปีผลิตนั้นแตกต่างกันแต่เป็นพศเดียวกันนะครับแต่ปีที่ผลิตนั้นแตกต่างกันโค้ดนี้เป็นโค้ดอะไรนะฮะมาดูกันครับ โค้ดนี้เป็นโค้ดนะฮะเห็นไหมครับจะเป็น28นะครับจะเป็นเลข28นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับจะแตกต่างกันนะครับตรงนี้จะเป็นเลข28ครับอยู่ในนกวายุพักครับโค้ด28นั้นขบวนการผลิตนั้นนะครับไม่น้อยนะครับอยู่ที่ 105,465,000 เหรียญครับแล้วก็ยังมีในส่วนของอีกโค้ดหนึ่งนะฮะวันนี้คลิปนี้ Siam Channel ไม่ได้นำเหรียญมาด้วยนะครับเนื่องจาก เราหาไม่เจอนั่นเองครับคือโค้ด2526นะฮะที่อยู่ตรงนี้นะครับสังเกตดูนะครับขบวนการผลิตของ26นั้นอยู่ที่ 38,735,000 เหรียญครับตามข้อมูลนั่นเองครับแต่วันนี้ครับเพื่อนๆครับแต่วันนี้นะฮะ Siam Channel นะครับจะมาประกาศรับซื้อโค้ดนี้นะครับเหรียญนี้เลยนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรมาดูข้อมูลที่ผมรับซื้อครับ300 ถึง 1,000 บาทเชิญชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ นี่คือเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับในราคา300 บาทไปจนถึง 1,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆฟังคำบรรยายและดูจุดข้อสำคัญที่ทำให้มีราคาแพงนั่นเองครับต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับเราเพิ่งค้นพบนะครับแล้วก็ซื้อมาจากเพื่อนๆทางบ้านนั่นเองครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้ทำไม Siam Channel ถึงประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับดูข้อมูลให้ตรงนะครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เหมือนกันมีข้อความฝั่งซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ๆนะครับที่เราจะมาพูดถึงกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมีขอบเฟืองไหม Siam Channel มีการผ่าเหรียญมาหรือเปล่าไปเจียมาหรือไม่นะครับให้ดูเพื่อความชัดเจนครับว่า Siam Channel นั้นนะครับได้รับเหรียญที่เป็นของแท้ถึงมาทำคลิปประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนั่นเองครับเห็นไหมครับจะมีขอบเฟืองเป็นปกติทุกอย่างครับนี่ฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบไหนครับ Siam Channel ก็คือนะครับด้านหลังจะเป็นนะครับในส่วนของหลังวัดพระแก้วมรกตที่เราเรียกกันในกลุ่มนักสะสมนั่นเองครับจะมีคำว่าประเทศไทยอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีคำว่าพ.ศ. 2525 มีด้านล่างบอกราคาคือ1บาทเหรียญแบบนี้เลยนะครับส่วนโค้ดที่เราจะรับซื้อคือโค้ดนี้นะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับดูคลิปให้จบแล้วจะขายได้ครับเป็นโค้ด25ครับนะครับจำไว้นะครับจุดที่ผมจะให้ดูก่อนอื่นดูว่าเป็นเหรียญ1บาทด้านหลังเป็นวัดพระแก้วครับมีขอบเฟืองนะครับถ้าผ่าตัดมาเราไม่รับนะครับแล้วก็มีคำว่า25อยู่ในนกวายุพักแบบนี้เป็นโค้ด25นะครับในส่วนของเหรียญที่เราจะรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีตามที่ Siam Channel บอกครับหากเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับยินดีประเมินราคาสูงถึง 1,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนั่นเองครับเพื่อนๆครับผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเหรียญนะครับ1บาทนะฮะหลังวัดพระแก้วนั้นนะครับที่เราพบเจอกันในท้องตลาดนะครับคือเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับที่เราเจอกันอยู่บ่อยครั้งนะครับหากเพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้เพื่อนๆครับจับตามที่ Siam Channel บอกนะครับ สังเกตดูนะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับจับเหรียญแล้วก็หมุนเหรียญของเพื่อนๆแบบนี้นะครับหมุนที่ผมบอกถ้ากลับลงมาแบบนี้นั้นเรียกกันว่าพระเศียรกลับซึ่ง Siam Channel ยังไม่รับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรใหญ่ถ้าเป็นพระเศียรเล็กยินดีรับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญ1บาทปี 2525 ครับแต่วันนี้ครับสิ่งที่ผมจะพูดกับเพื่อนคือเหรียญที่เป็นโค้ด25นะครับฟังให้ดีนะครับเรารับซื้อโค้ด25นะครับมาดูกันครับในส่วนของนะฮะเหรียญที่เราจะพูดถึงครับเพื่อนๆครับเพียงแค่เพื่อนๆจับเหรียญแบบนี้จับที่ตามที่ Siam Channel บอกแบบนี้นะครับนำ2นิ้ว มาจับแบบนี้นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะรู้ว่าเหรียญนี้นั้นมีจริงและก็มีราคาครับมาดูกันครับ แล้วก็เพื่อนๆจับเหรียญหมุนแบบนี้ครับปรากฏว่านะครับเหรียญนี้นั้นนะครับจะไม่กลับลงมาครับหลังวัดพระแก้วนั้นจะเป็นขวางแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ครับเพื่อนๆครับจะเป็นขวางแบบนี้นะครับถ้าเป็นขวางแบบนี้นะครับเราประเมินราคาอยู่ที่300บาทนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆคมๆ500บาทนะครับแต่ถ้าสมมติว่านะครับเพื่อนๆครับถ้าสมมติว่านะฮะ วัดพระแก้วนี้นะครับด้านหลังนี้นะฮะตรงขึ้นเลยนะครับตรงขึ้นทางเดียวกันเลยที่เป็นโค้ด25นะครับที่อยู่ในนกวายุพักนี่นะฮะหลังวัดพระแก้วนี้ตรงขึ้นทางเดียวกันนะครับด้านหน้าด้านหลังตรงขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับเป็นโค้ด25นะครับสภาพสวยๆนะครับจำไว้นะครับเพื่อนๆครับฟังคำบรรยายด้วยนะครับด้านหน้าตรงขึ้นด้านหลังหลังวัดพระแก้วนั้นตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับแล้วเกิดขึ้นในเหรียญปี 2525 นะครับซึ่งเป็นโค้ดนะฮะ25นั้นนะครับ Siam Channel ยินดีประเมินราคาให้เหรียญละ 1,000 บาทครับเพื่อนๆครับหากใครเข้าใจแล้วว่าเรารับซื้อแบบไหนขอความกรุณากด9เพื่อบอกเราด้วยครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราครับขออนุญาตขึ้น QR Code ให้กับเพื่อนๆครับนี่คือ QR Code ของช่อง Siam Channel ของเราครับเพื่อนๆใครหาเจอสเปคและก็แบบที่เราต้องการสามารถส่งมาได้ครับมีด้วยกัน3ลายด้วยกันนะครับลายด้านบนนั้นสยาม4466ครับเป็นลายตอบสดกับเพื่อนๆครับตอบกันได้นะครับใครถามมาเราตอบให้นะครับและก็ลายด้านล่างนั้นเป็นลายแอดตอบกลับอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆนั้นนะครับไม่มีราคาหรือไม่ตรงสเปคที่ Siam Channel ประกาศรับซื้อใครขออนุญาตกราบขออภัยครับอาจจะไม่ได้ตอบกลับนั่นเองครับขอบคุณทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ